มาลิน วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกัน Fairy
Fairy
พัทยา เป็นบ้านขนมหวาน บ้านขนมหวาน ว้าว เยอะเลย
ไม่อยากไปตรงนั้น
ไปสิ เดินไปสิ ดูสิ มีอะไรอีก นี่ มี butterfly ขนมด้วย มีม้าหมุน ซุ้มขนมของเล่น ไปดูฝั่งนู้นสิมีอะไร คือเป็นบ้านขนมเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งข้างหน้าก็จะมีน้ำพุน้ำตก มาลินชอบไหม
ดูสิน้ำตกไหล
เอาไปได้ของเล่นมาแล้วหนึ่งอัน เอาทางไหน
น้ำตกไหล
น้ำตก โอ้เป็นรูปขนมสวยเลย
น้ำตกไหล น้ำไหล น้ำไหล
เห็ด ขนม เรนโบว์ไปทางไหนดี
คุณแม่ฝากให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ ไปค่ะ วันนี้วันหยุดก็จะมีคนเยอะหน่อย แต่ก็ไม่แน่นไม่พลุกพล่านนะ เฮ้ย <laughs> คนหรือลิง
ไปคุยที่น้ำตก
คนหรือลิง
ไม่มี
เพนกวิน Fairy Sweet Village อยู่ตรงทางขึ้นเขาพระตำหนัก ทางขึ้นเขาพระตำหนัก จะไป หาดจอมเทียนได้ ก็ไม่มีค่าเข้านะคะ แต่ว่าเข้ามาก็จะต้องซื้อเครื่องดื่ม 1 แก้ว ถ้าเป็นเด็กไม่สูงไม่เกิน 90 เซนก็เข้าฟรี แต่ถ้าเป็นเด็กโตก็เครื่องดื่ม 1 แก้วก็เข้าได้แล้วค่ะ มารินชอบไหม
ชอบ
สนุกปะ โอ้ คลิปนี้โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย